วันนี้อากาศดีมาก 16 องศา ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขตนะคะ อันนี้มิชามาวิ่งเล่น เพราะว่าเรามาก่อนนัดมาเร็วไปนิดนึง คือถ้าจะมาทำเรื่องอ่ะก็ต้องแบบนัดคิวไว้ก่อน แล้วเรื่องที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือจะเอาทะเบียนสมรสของหลุยกับซาชาเนี่ยแหละค่ะ มายื่นที่เขตเพื่อที่จะอัปเดต status มาอัปเดตการมีอยู่ของมิชาด้วยนะ ซึ่งอันนี้หลุยแบบแอบงงนิดนึง เพราะว่าคือเข้าใจว่าการที่เราทำเรื่องที่สถานทูตรัสเซียในไทยแล้ว มันจะมีผลกับ ที่รัสเซียโดยตรงเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมาทำเรื่องที่รัสเซียแล้ว แต่ว่าซาชาบอกว่าก็ยังต้องเอาเอกสารที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาแจ้งที่เขตอีกอยู่ดี ก็ใครที่จดทะเบียนสมรสที่ไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปติดต่อที่เขตที่ตัวเองอยู่ด้วยนะที่รัสเซีย แล้วก็ลองดูว่าเขาจะต้องให้เรายื่นเอกสารให้เขาอีกไหม และตอนนี้มิชาก็ มีชื่ออยู่ในทะเบียนรัสเซียเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการตามเด็กรัสเซียทุกประการเลย หลังจากที่ทำเรื่องเสร็จนะคะ ก็โดนซาชาหลอกให้เดิน เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเดินไปสวนสาธารณะเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆไม่ไกลมากเดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง หลุยก็ เดินเดินเดินไปแบบ สักผ่านไปสัก5แยกไฟแดงแล้วก็ยังไม่ถึงเลยนะ แต่ก็เดินมาได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันดีมาก มันไม่ได้รู้สึกแบบ ร้อนเลยอะ่ะ แล้วก็ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะ
เดินมาเรื่อยๆจนมิชาหลับเลย จะบอกว่าที่นี่เขาเดินกันง่ายมาก ถนนที่เนี่ย friendly ต่อคนเดิน friendly ต่อคนขี่จักรยานมากนะคะ ถึงมันจะดูแบบว่าไม่ได้ดูสวยเหมือนเมืองยุโรป แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆเลย
อันนี้วันนี้ที่เรามาหลุยอ่ะเข้าใจว่ามาสวนสาธารณะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วปรากฏว่ามันคือสวนสนุก
ในส่วนของมิชานั้น หลับสบายมาก คิดว่าอากาศมันดีด้วยแหละ
สวนสนุกที่นี่เขาก็จะ เป็นการแบบเข้าฟรีนะ ไม่มีค่าเข้า แล้วก็ถ้าจะอยากเล่นเครื่องเล่นอะไรเนี่ย ก็ ต้องไปซื้อตั๋วเพื่อไปเล่นอีกทีหนึ่ง
ระหว่างที่รอให้มิชาตื่นหลุยกับซาชาก็นั่งกินข้าวกันไปพลางๆนะคะ อันนี้ก็คืออาหารที่หลุยบอกให้ซาชาเตรียมมาเนื่องจากเข้าใจว่าเราจะมาปิกนิกที่สวนสาธารณะ ก็พอดีเลยมีอาหารกินไม่ต้องซื้อที่สวนสนุก จะบอกว่าหน้าร้อนที่นี่เนี่ยยุงตัวเล็กๆอะแบบ ตัวเล็กๆอะมันเยอะมากตัวเล็กประมาณแบบใหญ่กว่าแมงหวี่นิดนึงอะ แบบตอมไปวนไปวนมาเยอะมากแบบมันน่ารำคาญสุดๆถ้ามันไม่มียุงพวกเนี้ยจะ perfect มากเลยนะจะเป็นหน้าร้อนที่แบบดีมากเพราะว่าเป็นหน้าร้อนที่ใส่เสื้อแขนยาวอะเธอมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะ อ่ะเนี่ยเริ่มรับบทผู้ประสบภัยแทนนะกินไปบ่นไป มันต้องกินไปด้วยเดินไปด้วยจริงๆอ่ะยุงพอนั่งนิ่งๆยุงตอมเยอะมากหลังจากกินเสร็จเราก็ออกมาเดินดูนะคะว่าตรงนี้มีอะไรตรงนั้นที่ชี้ให้ดูเนี่ยมันเป็นโรงยิมของเด็กๆนะคะเอ้ยของเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นโรงยิมที่ก่อนหน้านี้เขามีจัดงานที่ใหญ่มากๆเลยเป็นแข่งกีฬาของเด็กเอเชียนะคะ ก็จากที่ดูๆเนี่ยมันก็ดูเป็นเครื่องเล่นที่ทำมาสำหรับเด็กที่พอจะโตแล้วประมาณหนึ่งนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่8 ขวบถึงจะเล่นได้เครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็กๆเลยเนี่ย 2-3 ขวบมีไม่เยอะค่ะมีแค่ ไม่กี่ชิ้นเองก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าได้มารู้มาดูมาเห็นว่าสวนสนุกที่ yakutsk เนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้เขามีห้องให้จัดปาร์ตี้วันเกิดสำหรับเด็กๆด้วยนะดูสิ คิดว่าใช่นะซาชาบอก <laughs> มันมีแบบเป็น private room อะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามาจัดงานวันเกิดสำหรับเด็กๆก็น่ารักดี อันนี้หลังจากที่มิชาตื่นเราก็ไปเล่น ชิงช้าสวรรค์กันนะคะแล้วก็มีเล่นเครื่องเล่นอีกนิดหน่อยเดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศว่า สวนสนุกที่นี่มันเป็นยังไง ลงจากชิงช้าสวรรค์เสร็จเด็กน้อยของเราก็เติมพลังเรียบร้อยนะคะ และตอนนี้ก็มีแรงวิ่งแล้ว อันนี้เขาก็รีบวิ่งพุ่งมาหารถเลยนะคะ ซึ่งเขาชอบรถมาก แล้วก็แบบชอบขับรถอะไรอย่างเงี้ยของเด็กๆมาก เวลาไปเซ็นทรัลที่ไทยอ่ะ ก็จะต้องไปนั่งรถแบบรถเข็นอ่ะ แม่ๆนึกออกใช่ป่ะแบบรถเข็นที่มันเป็นรูปรถอ่ะทุกครั้งสีแดงนะคะ ที่เซ็นทรัลมีสีแดงกับสีเทาก็คือมิชาจะเลือกสีแดงก่อน แล้วดูดิมานั่งที่นี่อ่ะ <laughs> เขาให้เป็นแบบผู้ปกครองบังคับรถนะคะ อันนี้ซาชาก็บังคับรถที่มิชานั่งอยู่นะ มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณหรือว่าเป็นอะไรของเด็กผู้ชาย คือมันเกิดมาแล้วมันรู้เลยว่าฉันชอบรถอย่างเงี้ย <laughs> มันเหมือนเด็กผู้หญิงป้าที่แบบ เกิดมาแบบโตมาแล้วก็ชอบเล่นตุ๊กตาเลยอะไรอย่างเงี้ย ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักมาก หลุยชอบดูอะไรแบบนี้มากเวลาแบบ มิชาเล่นกับป๊าป๊าเขาหรือว่าเดินอยู่ข้างๆป๊าป๊าหรือจูงมือป๊าป๊าหรือป๊าป๊าอุ้มอะไรอย่างเงี้ย หลุยจะชอบมากเลยหลุยรู้สึกว่ามันน่ารักจังเลยแบบอบอุ่น อันนี้เขากำลังวิ่งไปสวนสัตว์กันอยู่นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแค่แบบสวนสัตว์เล็กๆ ก็จะมีแบบมีเต่า มีไก่ มีกระต่าย มีหมาจิ้งจอก มีนก อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้จะมีสัตว์เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ว่าก็ทำให้ลูกชายของเราว้าวได้เหมือนกันค่ะ เสร็จจากสวนสัตว์มิชาก็มาเกาะรั้วนี้นะคะ ดูพี่ๆเขาเล่นรถบัมมิชาอยากเล่นมาก แต่ว่าเขาให้เด็ก8ขวบขึ้นไป มิชาต้องรออีก6ปีนะลูก ไปเล่นม้าหมุนกันก่อน เนี่ยเล่นอะไรที่เราเล่นได้กัน น่ารัก คิ้วคิ้ว พอเล่นจนเหนื่อยก็จะเดินทางกลับนะคะอันนี้เดินผ่านตรงซุ้มที่เขาขายเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็พวกเครื่องเขียนนะคะ เลยแวะเข้ามาดู มันเป็นเหมือนแบบตลาดชุดนักเรียนนะเธอ ยูนิฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นของโรงเรียนก็คือมาซื้อที่นี่ได้เลย ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหลุยนะคะ เพราะว่าหลุยไม่เคยเห็นตลาดชุดนักเรียนที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนก็คือเคยเห็นว่าขายชุดนักเรียนเป็นล้านเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เคยเห็นว่ามันเป็นตลาดแบบ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย นอกจากมันจะมีเป็นตลาดข้างนอกแล้วมันยังมีแบบทำเต็นท์ขึ้นมา แล้วก็ขายในเต็นท์อีกอะไรอย่างเงี้ยแบบ อุ้ยไม่เคยเห็น ถ้ามิชาได้ย้ายมาเรียนที่นี่ก็คงจะได้มาเดินซื้อเสื้อผ้าให้ลูกชายที่นี่นี่แหละ เอาล่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย